สวัสดีครับนักเรียนม หก นะครับ ที่ครูให้นะครับงานไปสามข้อนะครับเกี่ยวกับการแก้สมการที่ติด square root นะครับหรือติดรากนะครับที่สองนะครับทีนี้มาดูครับ ในสามข้อมันจะมี เทคนิคนะครับในการทำโจทย์ง่ายๆนะครับ ครูก็ไม่รู้ว่านักเรียนตอบถูกเกือบทุกคนได้ไงนะครับแต่ครูคาดว่านักเรียนคงเข้าใจนะครับโอเคนะครับมาดูครับข้อแรกนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่านะครับ รากที่สองนะครับของสิบสามบวกรากที่สองของ x กำลังสองบวกห้าเท่ากับสี่นะครับว่าข้อนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับครูบอกแล้วว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการแก้สมการที่ติดค่าสมบูรณ์แบบธรรมดาธรรมดานะครับไม่มีพิเศษอะไรมากมายนะครับก็ครูบอกว่าการที่จะแก้สมการได้ก็คือเราต้องเอาตัวที่มันไม่ถูกกันนะครับมา ลบกันนะครับก็คือรากที่สองมันจะไม่ถูกกับกำลังสองที่ครูสอนไปนะครับโอเคครูก็จะบอกว่านะครับ ยกกำลังสองนะครับทั้งสองข้าง ยกกำลังสองทั้งสองข้างปึ๊บนะครับพอยกกำลังสองทั้งสองข้างไอ้ square root นี่จะหายไปนะครับครูก็จะเขียนเป็นเลย สิบสามบวก square root นะครับ x ยกกำลังสองบวกห้าเท่ากับ สี่ยกกำลังสองมันต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างสี่ยกกำลังสองได้สิบหกแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนสังเกตดู ไอ้ตัวครอบ root มันหายไปเพราะว่าครูยกกำลังสองทั้งสองข้างไอ้ root นี่หายไปแล้วนะครับ ทีนี้ สิบสามข้างหน้ามันเป็นบวกย้ายมาก็จะกลายเป็นลบมันก็จะมาหาเลขสิบหกนะครับโอเคฝั่งนี้ก็จะเหลือ square root นะครับ x กำลังสองบวกห้านะครับ เท่ากับสิบหกลบ สิบสาม สิบหกลบสิบสามก็เหลือสามเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น root นะครับ x ยกกำลังสองบวกห้า เท่ากับสามนะครับยังเหลือ square root อยู่นะครับเราก็ยกกำลังสองอีกรอบหนึ่งนะครับยกกำลังสองอีกรอบหนึ่ง โอเคยกกำลังสองอีกรอบหนึ่งนะครับ ยกอีกรอบนะครับผมก็จะเขียนยกอีกรอบอ่าเขียนยกอีกรอบเพื่อให้ square root หายไป มันก็จะกลายเป็น x กำลังสอง นะครับ บวกห้าเท่ากับเก้าทันไหมครับลูกสามยกกำลังสองได้เก้า นะครับ ต่อไปมาดูตรงนี้นะครับ ห้าข้างหน้าเป็นบวกย้ายไปก็จะกลายเป็นลบโอเค x ยกกำลังสองนะครับ x ยกกำลังสอง ก็เท่ากับ เก้าลบห้าก็จะเหลือ สี่นะครับเพราะว่าห้าเป็นบวกย้ายมาจะกลายเป็นลบทีนี้ดู x เลยเท่ากับบวกลบ สอง งงไหมคำว่าบวกลบสองก็คือ ครูไม่ครูไม่อยากเขียนสองกับลบสอง ครูเขียนเป็นบวกลบก็คือค่าของ x เป็นไปได้ก็คือบวก สองแล้วก็ลบสองทำไมต้องว่าอย่างนั้นนะครับนักเรียนดูตรงนี้นะลูกดูตรงนี้ ถ้าครูเอาลบสองยกกำลังสองคือเอาลบสองคูณกันกี่ครั้งนะครับ ลบสองคูณกันสองครั้งได้ สี่เหมือนกัน ในขณะเดียวกัน ถ้าครูเอาสองยกกำลังสองก็จะได้ สี่เหมือนกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น x เลยมีสองคำตอบนะครับแต่ทีนี้ครูเคยสอนบอกว่านะครับครูเคยสอนบอกว่าการที่เราหาคำตอบในการแก้สมการที่ติด square root นั้นเราได้สองคำตอบมันอาจจะไม่ตอบสองคำตอบซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอาไปแทนค่าก่อนนะครับไปแทนค่าลองดู มันมีคำตอบจริงอยู่ก็คือลบสองแล้วก็สองมันอาจจะไม่ตอบ ลบสองแล้วก็สองมันอาจจะตอบตัวเดียวก็ได้นะครับโอเคลองแทนค่าเข้าไป อันดับแรกครูจะแทน x เป็นลบสองก่อน ดูครับแทน x เป็นลบสอง อันเนี้ย square root มองเห็นไหมเอ่ยล้นเฟรมไหมโอเคน่าจะล้นเฟรมโอเค เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ ตัวคำตอบนะครับ square root สิบสาม บวกปึ๊บ square root x ยกกำลังสอง ก็เป็นลบสอง ยกกำลังสอง บวกกับห้าดูสิครับมันจะเท่ากับสี่ไหม มาดู ลบสองยกกำลังสองได้สี่ square root สิบสาม บวก root เก้าแบบนี้งงไหม เพราะว่าลบสองยกกำลังสองได้สี่ สี่บวกห้าได้ เก้า เก้าถอด root ได้ก็คือเท่าไหร่ลูก เก้าถอด root ได้ก็คือสาม สามสิบสามบวกสามเป็น สิบหกเห็นไหมครับ เป็นสิบหกงั้นสิบหกถอด root ได้ก็คือสี่นะครับดังนั้นถ้าแทน x เป็นลบสองคำตอบได้สี่จริงเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแทนค่าที่ x เป็นสองยังไงมันก็เป็นเลขสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้มีสองคำตอบคือ x เท่ากับ สองแล้วก็ลบสองนั่นเองนะครับเขียนเป็นบวกลบแบบนี้นะครับมีสองคำตอบ โอเคนะครับข้อนี้เป็นการแก้สมการที่ติดรูทธรรมดาธรรมดานะครับก็ไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบนะครับหรือศึกษาเพิ่มเติมก็ได้โทรหาครูก็ได้นะครับ โอเคมาดูข้อที่สองนะครับ มาดูข้อที่สอง นะครับที่ครูให้แบบฝึกหัดไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลบแป๊บหนึ่ง ข้อที่สองครูให้โจทย์แบบนี้นะครับ ครูให้โจทย์แบบนี้ ยี่สิบ บวก รูท ยี่สิบแล้วก็บวก รูท ยี่สิบ แล้วก็บวกจุดจุดจุดไปเรื่อยมันจะเป็นรูทแบบนี้ลูก อ่ามันจะเป็นรูทแบบนี้เห็นไหมครับ ทีนี้โจทย์ก็ถามว่า มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวครูจะ มันจะมีเทคนิคลัดนะครับเทคนิคลัดนะครับง่ายๆนะครับเทคนิคลัดง่ายๆเดี๋ยวจะเอาทำวิธีตรงก่อนนะครับทำวิธีตรงก่อนนะครับเพราะวิธีตรงข้อนี้มันไม่ยาวเท่าไหร่เอารู้หลักการไว้ก่อนนะครับเอารู้หลักการไว้ก่อนโอเคนักเรียนดูนะลูก รากที่สองของยี่สิบบวก รูทยี่สิบบวกรูทยี่สิบซึ่งมันเป็นเรารูทซ้อนรูทแบบนี้นะครับแล้วก็จุดจุดจุดไม่มีที่สุดมันเป็นอนันต์นะครับก็บวกกันไปเรื่อยมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ โอเค นะครับโจทย์ข้อนี้ครูให้เท่ากับ x อ่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่ล่ะครูให้เป็น x มาเรียนดูนะครูให้ x เท่ากับตัวนี้นะลูก ครูให้ x เท่ากับตัวนี้นะ ครูให้ x เท่ากับตัวนี้ลูกสังเกตดีนะ คำว่ามีจุดจุดจุดไปเรื่อยคือมันต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมลูก อ่ะดูดีๆทีนี้ ครูก็จะกำจัด square root ไปต้องยกกำลังอะไรลูกยกกำลังสองโอเคยกกำลังสองโอเคครูก็เขียนว่าครูยก อ่าเขียนแค่ยกอย่างนี้ก็เข้าใจนะลูกนะ ยกปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบ บวก ปุ๊บครูก็จะเขียนแบบนี้เหมือนเดิม ปึ๊บ ปึ๊บ ยี่สิบ แล้วก็ บวกจุดจุดจุด อ่าแบบนี้ยาวหน่อย ลูกสังเกตดูดีนะลูก พอครูยกกำลังสองปุ๊บอันนี้ก็เท่ากับ x กำลังสอง เห็นไหมเท่ากับ x กำลังสอง ทีนี้ลูกสังเกตดีๆนะลูกนะ อันเนี้ย ไม่งงเพราะว่า ยกไปแล้วปุ๊บ square root ตัวนี้หายไปแต่เผอิญว่าอันนี้มันเป็น มันมีต่อไปเรื่อยๆเห็นไหม ครูก็เขียนต่อที่จริงมันจะเหลือแค่สองตัวแบบนี้ นะครับแต่ปกติแล้วถ้าเราจะเขียนจุดๆมันจะต้องมีสามตัวเห็นไหมลูกสุดท้าย ยี่สิบตัวนี้อยู่ข้างนอกรูทจริงแต่ว่าไอ้ตัวนี้ ดูดีนะครับ พอครูลบตัวนี้ออกไปปุ๊บมันจะเขียนแค่สองตัว แต่มันเป็นอนันต์ก็คือมันมันไม่มีลิมิตมันไปเรื่อยๆอ่ะ การจะเขียนจุดๆแบบนี้จะต้องมีครบสามตัวแล้วเขียนสามตัวพอเขียนสามตัวปุ๊บมันเลยออกมาเป็นตัวนี้เหมือนเดิมเห็นไหมเป็นตัวนี้เหมือนเดิมแต่มียี่สิบโผล่เข้ามาเพราะว่ายี่สิบตัวนี้ถอดออกมานะครับโอเคนักเรียนดูนะครับครูให้ x คือตัวนี้ อ่าเดี๋ยวครูจะเขียนสี่เหลี่ยมนี้ ตัวนี้ ครับตัวนี้ อ่า ตัวเดียวกันไหมลูก อันเดียวกันเลยซึ่งครูให้มีค่าเท่ากับอะไรลูก มีค่าเท่ากับ x เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะเหลือครูเลยรวบเลยไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยคือมีค่าเท่ากับ x ยี่สิบ บวก x เห็นไหม x ก็คือตัวนี้แหละ เท่ากับ x ยกกำลังสองเห็นไหมครับ มันเป็นการแก้สมการดีกรีสองธรรมดาธรรมดาง่ายๆดูนะครับครูจะย้ายมามันจะกลายเป็น x กำลังสอง ลบ x ลบยี่สิบ เท่ากับศูนย์งงไหมเอ่ย อ่ะดู x ข้างหน้าเป็น บวกย้ายมาจะกลายเป็นลบยี่สิบข้างหน้าเป็นบวกย้ายมาก็จะกลายเป็นลบแต่ครูสลับข้างกันเฉยๆ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเลขที่คูณกันแล้วได้อะไรลูก คูณกันแล้วได้ ลบยี่สิบบวกกันได้ ลบหนึ่งมันก็คืออะไรลูกง่ายๆครับ x ลบห้า กับ x บวกสี่ เท่ากับศูนย์เห็นไหมลูกลบห้าคูณสี่ได้ลบยี่สิบ ลบห้าบวกสี่ได้ลบหนึ่งเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ดึงออกมาตอบนะครับดึงออกมาตอบ ดังนั้น x เท่ากับดึงก็สลับกันจากห้าก็จะลบห้าก็จะเป็นห้าจากบวกสี่ก็จะเป็นลบสี่ครูบอกแล้วว่าในการแก้สมการเกี่ยวกับรูท หาสองคำตอบ ได้ออกมา มันไม่ใช่ว่าจะตอบสองคำตอบซะทีเดียวจะต้องเอาไปแทนค่านะครับจะต้องเอาไปแทนค่า มันถึงจะถูกต้องนะครับมันถึงจะถูกต้อง ทีนี้ การแทนค่าง่ายๆลูก ดู นี่โจทย์ใช่ไหมลูกครูให้ว่ามันเท่ากับ x คือไม่รู้ว่าเท่าไหร่ล่ะให้เท่ากับ x อ่าทีนี้ x เราหาคำตอบได้มาเป็นลบสี่ ลูกลองดูนะครูแทนนี่เป็นลบสี่แทน x เป็นลบสี่ นักเรียนดูนะลูกไอ้พวกเนี้ย มันมีเครื่องหมายลบไหม มันเป็นบวกจำไว้ครูเคยสอนบอกว่า square root ถอด root ได้ต่ำสุดคือศูนย์เท่านั้นห้ามติดลบนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันจะถอดออกมาแล้วมันติดลบเป็นลบสี่ได้ไหมลูก ไม่ได้จำไว้นะลูกว่าไอ้ square root เนี้ยต่ำสุดเป็นได้แค่ศูนย์ ติดลบไม่ได้ถอดออกมาก็ไม่ติดลบอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นต่ำสุดได้เป็นเลขศูนย์นะครับเพราะฉะนั้น มันถอดออกมาไอ้พวกนี้มันกระทำออกมามันจะติดลบมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้ก็คือห้าสามารถเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้ลบสี่ไม่ใช่นะครับลบสี่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นที่จริงคำตอบก็คือห้านั่นเองนะครับห้านั่นเองแต่ว่านะลูกทฤษฎีง่ายๆนะครับทฤษฎีง่ายๆทีนี้ เมื่อครูกล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าเอ๊ะ มันมีวิธีลัดนะครับมันมีเทคนิค ถามว่าเป็นเทคนิคลัดไหมก็ไม่เชิงลัดนะครับมันเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นเวลาไปเจอข้อสอบ ข้อสอบราชภัฏชอบออกตัวนี้นะลูกข้อสอบราชภัฏชอบออกตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไปเจอลักษณะแบบนี้ ไอ้ตัวเลขในรูทเหมือนกันเลย แล้วก็มันก็ซ้อนกันซ้อนซ้อนกันแบบนี้บวกกันแล้วก็ซ้อนกันแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด จำไว้ทำแบบนี้นะลูกนะครับถ้าไม่ทำแบบนี้เหมือนที่ครูทำนะดูนะครับมันมีเทคนิคลับนิดๆนะครับ อ่ะ สมมุติว่า เธอไปเจอโจทย์แบบนี้ นะครับแล้วก็จำไว้รูปแบบรูปแบบโจทย์ก็อย่างนี้ลูก square root a บวก root a บวก root a บวกจุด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 ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดอ่าไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ จำไหมเห็นไหมเหมือนกันเลย a ก็คือยี่สิบอ่ะเหมือนกันเลย ถ้านักเรียนไปเจอโจทย์แบบนี้แล้วมันบวก root ซ้อน root ไปเรื่อยๆมันตัวเดียวกันแล้วบวกกันซ้อนกันไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด ให้นักเรียนจำตัวนี้ไว้มีค่าเท่ากับ มันมีค่าเท่ากับ อ่ามีค่าเท่ากับ อ่าดูนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจำมาเลยหนึ่งบวก square root ล้นจอไหมลูก อ่าหนึ่งบวก square root สี่ เอ บวกหนึ่ง ทั้งหมดส่วนสอง จำไว้นะครับ ถ้านักเรียนไปเจอเนี่ย ไอ้ root บวกกันเป็นซ้อน root แล้วก็ไม่มีที่สุดแล้วใน root เป็นเลขเดียวกันนะเป็นเลขเดียวกันนะครับเช่นยี่สิบบวก root ยี่สิบบวก root ยี่สิบมันซ้อนกันไปเรื่อยไม่มีที่สิ้นสุด มันมีอ่าที่นี่คือ a บวก root a บวก root a บวก root a ไปเรื่อยๆไม่มีที่สุด หาได้จากหนึ่งบวก square root สี่ เอ บวกหนึ่งส่วนที่สองอ่ะดู อ่ะดูนะครับครูจะทำให้ดูหนึ่ง บวก square root นะครับอันนี้ส่วนสองนะครับ สี่คูณกับ a a คือเท่าไหร่ลูก a คือยี่สิบอ่าสี่คูณยี่สิบ แล้วก็บวกกับหนึ่งแล้วก็ทั้งหมดหารด้วยสอง สี่บวกยี่สิบได้เท่าไหร่ ไอ้สี่คูณยี่สิบได้เท่าไหร่สี่คูณยี่สิบได้แปดสิบ แปดสิบบวกหนึ่งได้แปดสิบเอ็ดโอเคนะครับมันก็จะกลายเป็น หนึ่งบวกรูทแปดสิบเอ็ดทั้งหมดส่วนสอง หนุนจอไหมลูกทันไหมหนึ่งอย่างนี้ยังอยู่นะ อะไรคูณกันสองครั้งได้แปดสิบเอ็ดลูก อะไรคูณกันสองครั้งได้แปดสิบเอ็ด มันก็คืออะไรเก้า หนึ่งบวกเก้าได้ สิบ สิบหารสองเลยเท่ากับห้า เห็นไหมครับจำไหมลูก ถ้าไปเจอไอ้เลขที่มันบวกกันซ้อนรูทกันเป็นเลขเดียวกันนะยี่สิบบวกรูทยี่สิบบวกรูทยี่สิบมาซ้อนกันแบบนี้ ให้ใช้ตัวนี้ลูกหนึ่งบวก square root สี่ เอ a ก็คือเลขที่มันซ้ำกันนั่นแหละ หนึ่งบวก square root สี่ เอ บวกหนึ่ง ทั้งหมดส่วนที่สอง จะได้คำตอบ ออกมาเป๊ะนะครับเป็นคำตอบเดียวด้วยนะครับเป็นคำตอบเดียวที่ถูกต้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เอาไปศึกษาเอาจำเอานะครับนี่รูปแบบนี้จำไว้นี่ อ่าการบวกรูทซ้อนรูทแล้วเป็นเลขเดียวกันอีกต่างหากนะครับไม่มีบวกแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็ สามารถใช้อันนี้หาคำตอบได้แป๊บเดียวนะครับหาคำตอบได้แป๊บเดียว ทีนี้ ต่อไปนะครับข้อนี้ผ่านต่อไปข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม โอเคมาดูข้อที่สาม อ่าเมื่อกี้เราได้เทคนิคนะครับได้เทคนิคการบวก รูทแบบซ้อนกันหลายๆรูทแต่เป็นเลขเดียวกันแต่ทีนี้มาดูนะครับ ถ้าเกิดว่า ข้อที่สามนะครับโอเคเขียนโจทย์ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนะครับโจทย์บอกว่าเป็น square root ลากยาวเลย หกบวก สอง root สองบวกสาม root สอง โอ้ยไม่ใช่แบบบวกสอง root สามอ่า แล้วก็บวก สอง root หก ปั๊บนะแบบนี้ เพราะเขาถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่า เขาถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าไปเจอโจทย์แบบนี้ไม่ต้องไปกามั่วนะลูก โจทย์ที่มันออกมาแบบนี้มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะของมันนะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะของมันนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะของไอการแก้สมการ square root เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสี่เอกลักษณ์ครูให้ไปแล้วหนึ่งเอกลักษณ์เมื่อกี้เนี่ยที่เป็นการบวก root ซ้อนกันแต่เป็นเลขเดียวกันนะครับ แล้วทีนี้มาดูอันนี้ เป็นเอกลักษณ์ที่สองในการแก้สมการ root ซ้อน root นะครับ มันเป็นบวกปุ๊บแล้วก็มีอย่างนี้มันไม่มันไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้มันตัวเลขเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เป็น root ซ้อน root แล้วไม่มีที่สุดอันนี้มันเป็นจำกัดแล้วนะครับก็คือนะครับมันไม่ได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับนี้มันจะมีเอกลักษณ์เอกลักษณ์หนึ่งนะลูก ให้ลูกดูดีๆนะ ให้ลูกดูดีๆ ถ้าเกิดว่านะ ลูกไปเจอตัวนี้ ลูกไปเจอลักษณะแบบนี้ แล้วมี สอง root สองอ่ามีสองข้างหน้า root เป็นเลขสองข้างหน้า root เป็นเลขสองข้างหน้า root เป็นเลขสองนะครับ แบบนี้ ถ้าเจอกันสามตัวแบบนี้จำมานะลูก มีเลขข้างหน้าด้วยมีเลขข้างหน้าด้วย นะครับแล้วก็มี ไอ้พวก สองเนี่ยอยู่ข้างหน้า root ข้างใน root จะเป็นอะไรก็ช่างมัน สองอยู่ข้างหน้า root สองอยู่ข้างหน้า root สองอยู่ข้างหน้า root แล้วมันบวกกันแบบนี้นะครับแล้วมันบวกกันแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับให้ลูกจำเอกลักษณ์ตัวนี้ไว้ A บวก B บวก C บวก สอง root A B บวกสอง root A C บวกสอง root B C ใส่ square root ปั๊บมีค่าเท่ากับล้นจอไหมลูก อ่าครูเขียนนะครับมีค่าเท่ากับนะครับเขียนออกมาทางนี้นะมีค่าเท่ากับ root A root B บวก root C อ่าจำไว้ลูก เอกลักษณ์ตัวที่สองนะครับ คุณสมบัติเฉพาะเลยนะครับที่ข้อสอบมันชอบออกไอ้ราชภัฏเนี่ยชอบออกมากกับ ข้อสอบ แพทหนึ่งนะครับกับข้อสอบแพทหนึ่งชอบออกมากนะครับ แบบนี้นะครับ จินพิชคณิตนะครับอ่าดู ทำไมครูยกเอกลักษณ์ตัวนี้มาดูในลูกนะ ถ้าลูกไปเจอรูปแบบโจทย์คณิตศาสตร์ที่มันติด square root จำอันนี้ไว้เนี่ย มีมีเลขสองในข้างหน้า root มีเลขสองข้างหน้า root ไอ้เลขใน root เป็นอะไรก็ช่างมันเหมือนแบบเนี้ย มีมีประมาณสามตัวอ่าสามตัวเข้าใจว่าให้เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวเลขตัวหนึ่งเช่นอันนี้คือเลขหก มันอยู่ในรูปแบบนี้นะครับก็คือ a บวก b บวก c อันนักเรียนจะงงว่าเอออาจารย์แล้ว a b c มันคืออะไรล่ะในโจทย์อ่ะดูลูก ไอ้ที่ครูเขียนมาเนี่ยลูกมีสอง root a b สอง root a c สอง root b c มีสาม root นะ ข้างหน้าต่างก็เป็นเลขสองข้างหน้า root เนี่ยเห็นไหม เหมือนกันเลย อ่ะดู แต่เผอิญว่าไอ้ A B C ไม่มีอ่ะมีแต่เลขหกอาจารย์ทำไงโอ้โหไม่ยากกระจายเลขหกลูกอ่ะดูครูก็จะจะกระจายเลขหกนะเลขหกเกิดจากเลขหนึ่งบวกเลขสองบวกเลขสามไหมลูกหนึ่งบวกสองบวกสามได้หกไหม อ่าหนึ่งบวกสองบวกสามได้หก เออครูก็ลากยาว นะแสดงว่า A คืออะไรลูก A คือหนึ่ง B คือ สอง C คือสามบวกกันได้ หกเห็นไหมกระจายหกออกมาต่อไป ไอ้ที่บอกว่า สอง square root A B ล่ะ A เป็นอะไรลูก บวกสอง square root A B A คือ หนึ่ง B คือสองคูณกัน A คูณ B ได้ สองอ่ะก็เป็นตัวนี้ ต่อไปบวก สอง square root A C A คือ หนึ่ง C คือสาม หนึ่งคูณสามได้สามก็เป็นสองคูณสามเหมือนกันเป๊ะ แต่กระจายหกออกอ่าเหมือนกันเป๊ะแล้วเราจะได้รู้ว่า A B C มันคืออะไรต่อไปมาดู สุดท้ายสอง root B C อ่าสอง root B C B คือสอง C คือสามเห็นไหมลูก สอง สามเป็น หกก็เป็นสอง root หกเห็นไหมตามนี้เป๊ะ ครูบอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในรูปของ a บวก b บวก c บวกสอง root ab บวกสอง root ac บวกสอง root bc มีค่าเท่ากับ root a บวก root b บวก root c อ่าดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรลูก a คือ หนึ่งก็ root a ก็คือหนึ่งบวกขอโทษที root a ก็คือหนึ่ง root หนึ่ง แล้วก็บวก root b บวก root b ก็คือ b ก็คือสองแล้วก็บวก root c ก็คือ สามเห็นไหมข้อนี้เลยตอบ root หนึ่งบวก root สองบวก root สามแต่อย่าลืมนะลูก หนึ่งถอด root ได้ไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่มีใน choice หนึ่งถอด root ได้ไหมลูกหนึ่งถอด root ได้มันก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นใน choice บางทีอาจจะมีหนึ่งบวก root สอง บวก root สามโอเคตอบได้แบบนี้ถ้าเกิดว่าใน choice มีมีสองคำตอบนะครับ อ่าแบบนี้ นี่คือสองเอกลักษณ์แล้วนะครับเดี๋ยวเอกลักษณ์ที่สาม สี่นะครับเอกลักษณ์ที่สาม สี่ ครับเดี๋ยวครูจะสอนในคลิปต่อไปนะครับในคลิปต่อไปเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรียนเฉลยมาให้ครูนะครับที่ครูให้ทำก็ก็ถูกครับแต่อธิบายเพิ่มเติมว่าที่มานะครับที่มามันมาได้ยังไงนะครับดูดีๆนะครับครู ให้เอกลักษณ์ไปสองเอกลักษณ์แล้วนะครับเอกลักษณ์แรกที่ครูให้ก็คือการบวก square root แล้วเป็นเลขเดียวกัน root ซ้อน root เลขเดียวกันแล้วเป็น root อนันต์เลยนะครับก็คือบวกกันไม่มีที่สุดนะครับและเลขเป็น root เดียวกันนะครับก็ ให้เอกลักษณ์ไปแล้วนะครับว่าหาได้ไงนะครับต่อไปนะครับถ้านักเรียนไปเจอโจทย์ คณิตศาสตร์ที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่บอกว่า มันเป็น root ซ้อน root แหละแต่ว่ามันมี root มีเลขสองอยู่หน้า root ข้างในมีเลขสอง root สองเช่นแบบนี้สอง root ปุ๊บแล้วก็มีสอง root หกแบบนี้ นะครับมีเลขสองข้างหน้า root ให้จำไว้เลยเลยว่ามันอยู่ในรูปนะครับเราจะต้องทำให้มันอยู่ในรูป square root a บวก b บวก c เท่ากับ สอง root ab บวกสอง root ac บวกสอง root bc มันจะมีค่าเท่ากับ root a บวก root b บวก root c คือเราต้องหา a b c ให้เจอนะครับเห็นไหมครูกระจายหกออกมาหกเกิดจากหนึ่งบวกสองบวกสาม หนึ่งก็คือ a สองก็คือ b สามก็คือ c เพราะฉะนั้นมันก็จะตอบ root หนึ่งบวก root สองบวก root สามแต่หนึ่งถอด root ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวก root สองบวก root สาม นั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้นะครับให้เรียนทำความเข้าใจในคลิปนะครับก็สบายๆนะครับไม่ต้องจดอะไรนะครับลูกนะครับสำหรับม หกทับหนึ่งนะครับส่วนหกทับสองในแบบฝึกหัดนี้ยังไม่ได้ ทำก็ ในวันนี้ครูจะให้ทำแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ให้ดูคลิปวิดีโอไปด้วยนะครับโอเคครับ สัปดาห์หน้าเจอกันนะลูก